สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์อาหารฟิวชั่นเพื่อสุขภาพวันนี้ พามาที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม เข้ามาในโครงการ Golden Place พระราม เก้า ที่ร้านตาละลักษณ์แห่งนี้ครับ บรรยากาศภายในร้านเข้ามาก็จะสัมผัสได้กับการตกแต่งที่เรียบง่ายครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารเจเพื่อสุขภาพที่มีให้รับประทานกันทั้งปี ไม่ใช่แค่เฉพาะเทศกาลนะครับ และเพราะมีทั้งปีนี่เอง อาหารเจของร้านตาละลักษณ์จึงเน้นรสจัดจ้าน ราคาไม่แพง ไม่จำเจ จนกลายเป็นสโลแกนของร้านไปเลยละครับ โดยเมนูอาหารเจทุกเมนูยังเน้นเรื่องส่วนผสมของสมุนไพรที่มีมากกว่า ยี่สิบ ชนิด เรียกได้ว่าประโยชน์ที่มีต่อร่างกายนั้นเต็มเปี่ยมแน่นอน สมกับเป็นอาหารฟิวชั่นเพื่อสุขภาพจริง ๆ ครับ ส่วนเมนูเด็ดอาหารเจของทางร้านจะเป็นอะไร ไปพบกับคุณหรีดรพีพันธ์ได้เลยครับ
และขณะนี้นะคะหรีดยืนอยู่กับเจ้าของร้านตาละลักษณ์ซึ่งเป็นร้านอาหารเจทั้งปี คุณรัชนีอินทรโสธรฉันสวัสดีค่ะ อาหารเจทั้งปีอะไรหรือที่มันเด็ดมากคะ
มีเมี่ยงซูชิค่ะ
เออมันเด็ดยังไงคะ
ตัวนี้เราจะมีสมุนไพรทั้งหมด ยี่สิบ ชนิดอยู่ในนี้ค่ะ
ยี่สิบชนิดอืม
ค่ะรสชาติเนี่ย สี่รสเนี่ยค่ะ อยู่ในนี้หมดเลย เปรี้ยว หวาน เค็ม
สรุปว่าหนึ่งคำของเมี่ยงซูชิเข้าปากปั๊บคุณค่าทางโภชนาการเพียบดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงว่าตายฉันขาดโปรตีนหรือเปล่าฉันขาดสารอาหารหรือเปล่า แล้วครบรสด้วยเอามีอะไรเปล่าคะ
มีสเต็กเต้าหู้ค่ะ
เออทำไมต้องมีสเต็กเต้าหู้
คือบางทีคนทานเจเนี่ยอยากบางมื้อก็อยากจะทานสเต็กอะค่ะ แล้วก็ไปเสิร์ฟในกระทะร้อนนะคะ
ค่ะ อืมรสชาติล่ะ
เป็นรสชาติเอ่ออย่างน้ำสเต็กเนี่ยนะคะ เราก็มีส่วนผสมของผักมันจะหวานหวานแล้วก็รสชาติจะกลมกล่อมได้กลิ่นของสมุนไพรฝรั่งนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่รับประทานเจไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจว่าตายแล้วชีวิตนี้ฉันจะไม่มีโอกาสได้กินสเต็กเลยขอโทษคุณมีสเต็กเต้าหู้หลากหลายชนิดและบางท่านอาจจะอยากลองรับประทานอาหารเจที่มีรสชาติแบบเหมือนไม่เจนั้นน่ะจะเป็นอย่างไรคือความแซ่บนั่นเองเห็นหรือยังคะว่าไม่ใช่อร่อยธรรมดา อร่อยเลิศค่ะ
ครับ อาหารรสชาติอร่อย สด สะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดพระพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะ เรื่องของนี่ค่ะ ปกติแล้วเราจะได้ยินแต่ว่าปลาช่อนแปะซะ วันนี้เราเป็นเห็ดเข็มทองแปะซะหนึ่ง ข้าวโพดหวาน สองรากผักชี สามหัวไชเท้า ไปต้มไปเคี่ยวนะคะ จนกระทั่งได้น้ำซุปออกมาแล้ว แล้วเรานำเครื่องแกง เอาไปรวนกับน้ำซุปนี้ เติมน้ำมะขามเปียกนิดหน่อย น้ำตาลปี๊บอีกนิดนึง และคุณจะอยากจะใช้เห็ดเข็มทอง อยากจะใช้เต้าหู้ อยากจะใช้ชะอม คุณใช้ได้หมดเลย เรียบร้อย นั่นคือแปะซะมังสวิรัติวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ